สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้นะครับ มาแบ่งปันหลักการพิจารณาเหรียญห้าข้อนะฮะ หลักการพิจารณาเหรียญห้าข้อครับผม วันนี้เราจะมาแบ่งปันกันนะพี่น้องนะ นะครับ เดี๋ยวรอพี่น้องของพวกเราเข้ามาก่อนนะครับ ช่วงนี้ พี่น้องท่านไหนเข้ามาแล้วก็ทักทายแสดงตนแสดงตัวด้วยนะครับรับชมจากจังหวัดไหนครับ เสียงเป็นไงภาพเป็นยังไงครับนี่ฮะ วันนี้มาแบ่งปันหลักการพิจารณาเหรียญห้าข้อนะครับ หลักการพิจารณาเหรียญห้าข้อเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งที่ถือว่า สวยงามนะครับ เรามาพิจารณากันโดยหลักการห้าข้อว่ามีอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อพี่น้องได้นำไปเป็นแนวทางในการศึกษาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวรอพี่น้องของเราเข้ามาก่อนนะครับ <coughs> พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ เชิญชวนนะครับ เชิญชวนช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อด้วยนะครับ ช่วยกันแชร์ช่วยกันนี่เป็นไลฟ์นะครับเรามาไลฟ์เรื่องเหรียญบ้างนะครับไลฟ์เรื่องพระเบญจมาพอสมควรแล้ววันนี้เอาเหรียญบ้างนะครับ สวัสดีครับท่านสามหกห้านะครับ จากจังหวัดไหนครับผมชมจากจังหวัดไหนครับผม เจ็ดท่านแล้วครับเจ็ดท่านแล้วนะฮะ เจ็ดท่านแล้ว อ่า เจ็ดท่านแล้วสักครู่หนึ่งครับเราจะมา เรียนรู้แบ่งปันหลักการ พิจารณาหลักการดูเหรียญห้าข้อของอาจารย์นันนะครับนี่เป็นหลักการส่วนตัวนะครับนำมาแบ่งปันพี่น้องชลบุรีครับขอบพระคุณมากครับท่านสามหกห้า ชลบุรีชัดเจนไหมครับผมชัดเจนไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะเชียงใหม่ครับท่าน ดี ดี อาร์ ขอบคุณครับ ดี ดี อาร์ ท่าน ดี ดี อาร์ นะครับอยู่เชียงใหม่ขอบพระคุณครับเสียงภาพชัดเจนนะฮะ ถือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ส่วนตัวนะครับข้อมูลพื้นฐานหลักการส่วนตัวที่นำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับสำหรับ แฟนคลับนะฮะแฟนคลับนะฮะ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ บ้านไผ่โอ้ยใกล้ๆบ้านนี้เองเนาะบ้านไผ่นะครับผมอยู่หนองบัวลำพูครับบ้านไผ่สวัสดีครับ ชัดแจ๋วครับท่านขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ ช่วยแชร์เรียกเรียกพี่ๆน้องๆของเราเข้ามาหน่อยครับอ่า เหรียญพ่อคงราคาโอ้ยราคาถ้าอยู่ในมือเซียนก็ถือว่าแพงครับแพงมากครับแพงมากเลยล่ะครับ หลัก น่าจะเป็นหลักล้านเนาะพี่น้องเนาะถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่นะครับ น่าจะเป็นหลักล้านก็ถือว่าแพงเนาะพี่น้องแพงแพงมากนะครับ นะฮะ อ่า ช่วยกันแชร์นิดนึงครับเราจะเข้าสู่ การแบ่งปันความรู้นะครับวันนี้จะแบ่งปันหลักการดูเหรียญห้าข้อของอาจารย์นันท์ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ดูเหรียญได้ ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่อะไรก็ตามนะครับ <coughs> ท่าน เอ คิว วี นะสวัสดีครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนของประเทศไทยครับท่านครับ ผมมีหนึ่งเหรียญครับรุ่นเดียวถึงรุ่นเดียว <coughs> ถึงเพียงนี้ครับอ่าครับผมโชคดีครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับผม <coughs> เอาละครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาทีหลังแล้วก็จะว่ากันไปนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะแบ่งปันกันแล้วขอหัวใจรัวๆมาหน่อยครับเจ็ดท่านเราก็คุยไม่เป็นไรครับเจ็ดท่านเราก็คุยนะครับไม่เป็นไร นะฮะขอหัวใจรัวๆมาหน่อยครับพี่น้องครับ อ่าขอหัวใจรัวๆมาหน่อยครับผมเพิ่งเริ่มดูครับตอนนี้ สับสนมากใจเย็นๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับอาจารย์นั้นมาใหม่ๆก็สับสนอย่างนี้แหละครับ ถ้าสับสนแสดงว่าใช้ได้แล้วแสดงว่าเริ่มเรียนรู้แล้วนะครับ <coughs> เอาละครับหัวใจรัวๆมาแล้ว หลักการดูเหรียญห้าข้อหลักการดูเหรียญห้าข้อพี่น้องที่เคารพครับเป็นหลักการส่วนตัวที่สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับทั้งหมดเลยนะครับ หลักการดูเหรียญห้าข้อเดี๋ยวพอเราคุยเรื่องหลักการเสร็จอาจารย์นั้นก็จะมาลงลึกเรื่องเหรียญนี้ให้ให้ชมนะครับว่ามีจุดไหนที่เป็นจุดตายนะครับจุดตายที่พี่น้องสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ อ่าเรามาดูหลักการดูเหรียญห้าข้อก่อนครับซึ่งถือว่าเป็นหลักที่สุดยอดมากนะครับแบ่งปันพี่น้องวันนี้นะครับข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง เหรียญจะต้อง เก่าได้อายุครับเก่าครับข้อหนึ่งคือคำว่าเก่าครับพี่น้องครับเก่าครับเราดูว่าเหรียญเนี่ยอย่างเนื้อทองแดงเนี่ยเป็นไงครับทองแดงนะฮะทองแดงเก่ากับทองแดงใหม่จะต่างกันนะครับทองแดงเก่าก็จะมี อ่ามีความซีดเห็นไหมครับมีความซีดมีลักษณะของอ่าขีดตะกันสีดำมีลักษณะอะไรต่างๆซึ่งมันแสดงถึงความเก่าไอ้ความเก่านี่มันเป็นเซนส์นะพี่น้องครับไม่มีมาตราวัดนะ ว่าเก่าขนาดไหนอะไรขนาดไหน เป็นความรู้สึกเป็นเซนส์นะการส่องพระเนี่ยเราต้องใช้ความรู้สึกอ่าเราต้องใช้เซนส์เป็นอะไรเป็นอะไรที่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับที่เราจะดูหลักการข้อแรกก็คือความเก่า สอง สี่ แปด สี่นะฮะสอง สี่ แปด สี่นี่ก็โอ้โหนานมากนะครับเกือบร้อยปีเพราะฉะนั้นทองแดงเก่าจะต้องเป็นทองแดงที่ตายแล้วเห็นไหมครับทองแดงที่ตายแล้ว เนื้อทองแดงที่ตายจะต้องเป็นทองแดงที่สีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับทองแดงสมัยก่อนกับทองแดงสมัยนี้ทองแดงสมัยนี้มันจะแดงแป๊ดแต่ทองแดงสมัยก่อนเป็นไงครับเนี่ยทองแดงสมัยโบราณนะฮะ หนึ่งความเก่านะครับความเก่าต้องได้พี่น้องครับความเก่าต้องมาก่อนเลยพี่น้องว่าจริงไหมครับความเก่าต้องมาก่อนนะครับความเก่าเห็นไหมครับความเก่าต้องมาก่อนนะฮะความเก่านะ หนึ่งเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังความเก่าความเก่าหมายถึงโลหะไม่ว่าจะเป็นสีทองแดงอย่างนี้อ่าโลหะเงินนะครับโลหะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำเหรียญเนี่ยจะต้องเก่าได้อายุนะฮะแม้แต่เนื้อทองคำที่ว่า ไม่ขึ้นสนิมก็ยังต้องมีสานะพี่น้องที่รักทั้งหลายครับก็ต้องมีสานะฮะสาทองคำจะออกเป็นสีแดงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าอาจารย์มีโอกาสอ่า ได้เหรียญทองคำนะฮะจากครูบาอาจารย์ก็จะมาแบ่งปันความรู้วันนี้เอาเนื้อทองแดงก่อนนะครับข้อแรกความเก่าครับข้อที่สองครับ <coughs> ข้อที่สองคือขอบครับ ขอบก็มีส่วนสำคัญคำว่ามีส่วนสำคัญแปลว่าเราต้องรู้ว่าขอบเนี่ยเป็นขอบอะไรอย่างขอบอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าขอบกระบอกพี่น้องครับขอบกระบอกคือสองข้างนี้จะเท่ากัน นี่ครับสองข้างเนี่ย คือจะขนานกันจะเข้ากันนะครับความสูงจะเท่ากันคือแต่ถ้าเป็นขอบตัดมันก็จะมีรอยฉีกขาดใช่ไหมพี่น้องว่าจริงไหมครับขอบกระบอกเนี่ยเกิดจากการเอาตัดนะฮะตัดตัดเหมือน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 เนื้อทองแดงทั่วไปตัดก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาเข้าขอบกระบอกที่เป็นเหล็กกล้านะครับอัดกรอบด้วยแรงดันสูงเพราะฉะนั้นขอบเนี่ยมันก็จะเป็นเรียบเสมอกันเลยเขาเรียกว่าขอบกระบอกนะครับนี่ครับอันที่สองคือขอบขอบกระบอกขอบตัดขอบเลื่อยซึ่งวิวัฒนาการของขอบนั้นก็จะเริ่มจากขอบเลื่อยก่อนสมัยก่อนก็คือตัดแล้วก็ใช้เลื่อยนะครับไม่เช่นเหรียญ สองสี่หกศูนย์นะครับหลวงพ่อโสธรก็จะใช้ขอบเลื่อยเลื่อยเลื่อยเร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 ื่อยนะครับเพราะฉะนั้นรอยฟันเลื่อยก็จะเป็นรอยที่เขาเรียกว่ามือเลื่อยอ่ะมันก็จะ เป็นเขาเรียกว่าขยึกขยือไม่สม่ำเสมอนะครับหลังจากนั้นก็มาเป็นขอบกระบอกขอบกระบอกนี่ถือว่าเป็น generation ที่สองของการทำเหรียญนะครับ อันที่สามถึงจะมาเป็นขอบตัดเหมือนปัจจุบันด้วยเครื่องมือเขาเรียกว่า แรงดันสูงนะครับคือตัดชึบชึบชึบนะฮะแล้วขาดเลยฉีกขาดด้วยนะฮะอย่างขอบกระบอกอย่างเงี้ยคือขอบกระบอกพอเรารู้ขอบกระบอกปุ๊บอันไหนที่ไม่ใช่ขอบกระบอกเราก็วางเลยใช่ไหมครับอันแรกเก่าครับเก่าคือความเก่าของทองแดงความเก่าของเหรียญถึงไหมด้วยด้วยเซนส์นะครับด้วยเซนส์ของเราอันที่สองคือขอบ ถ้าเรารู้ว่าเป็นขอบกระบอกปุ๊บสิ่งที่จะตามมาพี่น้องที่รักครับขอบกระบอกจะตามมาด้วยห่วงเชื่อมเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเขาเข้าขอบกระบอกปุ๊บเนี่ย มันไม่สามารถเนี่ยที่จะปั๊มห่วงมาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อมเอาการเชื่อมมีทั้งเชื่อมด้วยนะครับเชื่อมด้วยเงินเชื่อมด้วยทองแดงทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับการเชื่อมก็จะต้องเก่านะฮะดูเก่าได้อายุนะครับขอบกระบอกมาตามมาด้วยขอบ ห่วงเชื่อมเสมอครับผมอ่าอันนี้เป็นขอบกระบอกเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกันเอาหลักการก่อนหลักการข้อแรกคือเก่าครับเก่านะฮะเก่าสีเก่า ทองแดงเก่านะฮะหลักการข้อที่สองคือเราต้องรู้ว่าขอบนั้นสร้างมาเป็นขอบอะไรอย่างขอบนี้เป็นขอบกระบอกนะครับเป็นขอบกระบอกนะครับ อันต่อไปครับหลักการข้อที่สามก็คือตั้งครับคำว่าตั้งหมายถึงอักขระตัวอักษรตั้งนะฮะอักขระตัวอักษรเนี่ยจะตั้งเก้าสิบองศากับพื้นทำไมถึงตั้งเก้าสิบองศาด้วยหลักการ <coughs> ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเหรียญเนี่ยจะวางอย่างนี้แล้วก็ปั๊มตึ้งลงไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นส่วนนูนก็จะโดนปั๊มลงไปทั้งอักขระตัวอักษรทั้งใบหน้าทั้งอะไรจะต้องตั้งเก้าสิบองศากับพื้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูให้พี่น้องดูว่า นี่ครับ คำว่าตั้งก็คือนี่ครับคำว่าตั้งก็คือตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งตั้งเก้าสิบองศากับพื้นเห็นไหมครับ อ่าตัวหนังสือคมชัดนะครับบางครั้งครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่ามันคมชัดคมก็คือตั้งนั่นแหละครับตั้งเป็นลอนขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับอ่าตั้งเป็นลอนตั้งใบหน้าท่านก็ตั้งเห็นไหมครับตั้งเก้าสิบองศากับพื้นเพราะว่าเป็นการปั๊มกระแทกนะฮะเหรียญปั๊มกระแทกเนี่ยยังไงก็ต้องต้อง ต้องตั้งครับตั้งเก้าสิบองศากับพื้นมันไม่สามารถปั๊มในแนวเอียงได้แนวเฉียงได้มันปั๊มไม่ได้ครับมันต้องปั๊มแนวตรง แล้วปั๊มกระแทกแรงดันสูงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความความคมความตั้งเป็นเป็นจุดสำคัญที่จุดที่สองที่จะใช้พิจารณานะครับเป็นจุดสำคัญที่ที่ใช้สองที่ที่จะแพ้พิจารณาครับผม <coughs> ก็คือตั้งนะครับอันที่สองเรียกว่าตั้งนะฮะตั้งคำว่าตั้งใช้ได้กับทั้งตัวอักษรทั้งส่วนที่เป็นส่วนนูนขององค์พระท่านนะครับทั้งส่วนที่เป็นยันข้างหลังก็ใช้ได้นะครับอักขระยันต่างๆใช้ได้หมดเลยคำว่าตั้งนะฮะ ใช้ได้หมดเลยคำว่าตั้งก็คือปั๊มกระแทกลงไปมันจะมีรอย มันจะมีองศาการปั๊มจะมีเขาเรียกว่ารอยตั้งเก้าสิบองศากับพื้นเสมอนะครับก็คือตัวอักขระที่มีลักษณะคมๆนั่นเองพี่น้องครับอ่าข้อสามแล้วนะข้อหนึ่งเก่าข้อสองขอบนะครับทบทวนด้วยข้อสองขอบหนึ่งเก่าสองขอบสามตั้งเห็นไหมครับสามตั้งสามตั้งนะฮะตั้งตั้งตั้งเก้าสิบองศากับพื้นนะครับตัวอักษรต่างๆนะครับสี่ข้อสี่ครับพี่น้องครับข้อสี่ก็คือตึง ตึงเห็นไหมครับตึงนะครับแรงตึงผิวนะครับระหว่างพื้นเหรียญนะครับระหว่าง องค์พระระหว่าง <coughs> อะไรต่างๆก็คือความตึงความเรียบนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ย ถึงแม้ว่านะครับการเวลาผ่านไปอ่ะมันจะมีสามันจะมีผดมันจะมีอะไรต่างๆแต่โดยรวมแล้วก็ต้องตึงใช่ไหมครับเพราะว่าปั๊มกระแทกลงไปอย่างนี้พี่น้องครับปั๊มตึงตึงตึงลงไปอย่างเงี้ยปั๊มด้วยแรงดันสูงนะครับแรงดันสูงไฮดรอลิกแรงดันสูงก็จะต้องพื้นจะต้องเรียบทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับอ่าจะต้องตึงอ่ะตึงเรียบเห็นไหมครับจะต้องตึงเรียบตึงเรียบนะครับเก่าเก่าขนาดไหนก็ต้องตึงครับเก่าขนาดไหนก็ต้องตึงเรียบพื้นต้องตึงนะฮะ อ่าข้อสี่แล้วนะตึงนะอ่าตึงแล้วนะตึงแล้วนะข้อสี่คือตึงพื้นจะต้องตึงเรียบตึงเรียบตึงเรียบเพราะว่าแรงกระแทกแรงปั๊มครับแรงกระแทกแรงปั๊มพี่น้องครับนี่ฮะต้องตึงต้องตึง เก่าขนาดไหนก็ต้องตึงพื้นนะอ่า หนึ่งทบทวนหนึ่งเก่าครับความเก่าความเก่านี่เป็นเซนส์เป็นความรู้สึก ข้อที่สองหลักการข้อที่สองก็คือรู้ว่าสร้างด้วยขอบอะไรอันนี้เป็นขอบกระบอกนะครับก็ต้องดูขอบกระบอกว่าสองข้างนั้นมันต้องเท่ากันนะครับ อันที่สามตั้งนะครับตั้งก็คือตัวหนังสือจะตั้งเก้าสิบองศากับพื้นเพราะว่ากระแทกนะครับหรือบางครูบาอาจารย์บางท่านก็จะบอกว่าคมนะฮะตั้งกับคมอันเดียวกันนะครับ อันที่สี่ก็คือตึงตึงคือผิวผิวเนี่ยผิวพื้นนี่จะตึงตึงเรียบนะฮะตึงเรียบการเวลาผ่านไปมวลรวมก็ต้องตึงเรียบนะฮะ ต่อให้ผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ต้องตึงเรียบเพราะว่าเป็นการปั๊มกระแทกโอเคไหมครับนั่นคือข้อสี่ ข้อที่ห้า ถึงมาเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงทำไมพระบึงบวมไม่บวมขอพระบวมนี้เกิดจากพระที่ไม่ได้เกิดจากการปั๊มกระแทกเป็นการก๊อปปี้พระโดยการปั๊มโดยใช้ใช้แรงเหวี่ยงครับ เหวี่ยงนะครับมีเหรียญจริงอันนึงแล้วก็อีกเหรียญนึงก็ใช้แรงเหวี่ยงเหวี่ยงเข้าไปเพื่อฉีดฉีดพวกทองแดงฉีดอะไรเข้าไปมันจึงทำให้เหรียญบวมนะครับตอนยุคปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วครับอันนั้นเป็นการปลอมยุคเก่าเหรียญมันเลยบวมพี่น้องครับ ที่ว่าเหรียญบวมนะฮะ เหรียญบวมคือไม่ได้เกิดจากการปั๊มแต่ว่าเกิดจากการฉีดฉีดโลหะเข้าไปนะมันจะมีเครื่องฉีดโลหะเหวี่ยงฉีดโลหะเข้าไปให้เหมือนอย่างเงี้ยเป็นการก๊อปปี้เหรียญนะพี่น้องที่รักตอบท่าน ตอบท่าน อ่า T R A N G นะครับตอบท่าน T R A N G นะฮะ <coughs> เหรียญบวมนะฮะ ข้อที่ห้านะครับถึงมาถึงตำหนิพิมพ์ทรงคำว่าตำหนิพิมพ์ทรงพี่น้องที่รักครับตำหนิพิมพ์ทรงนั้น เป็นได้ทั้งเราสามารถศึกษาได้จากครูบาอาจารย์และศึกษาไปศึกษาไปเราจะมีจุดตายของตัวเราเอง เพราะว่าตำหนิพิมพ์ทรงนั้นไม่ได้เกิดมาเองพร้อมกับการทำเหรียญแต่เกิดจากการสังเกตของครูบาอาจารย์เกิดจากการสังเกตของพวกเราเกิดจากการสังเกตของพี่น้องเกิดจากการสังเกตของทุกๆคน นะครับว่าจุดจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราจะทำเป็นจุดตายจุดซื้อเพราะฉะนั้น <coughs> จุดตำหนินั้น เราสามารถใช้ของครูบาอาจารย์ร่วมกับของเราด้วยก็ได้นะครับจุดตำหนินะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกการศึกษาพระเครื่องไม่มีผิดไม่มีถูกการศึกษาพระเครื่องครูบาอาจารย์สั่งสอนไว้ว่าห้ามไปตำหนิพระผู้ใดนะครับห้ามไปฟันธงพระเขาว่าเก๊ว่าปลอมว่าอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นคนที่ นั่นครูบาอาจารย์จะพูดมาอย่างนี้คือจะไม่ให้ไปฟันธงพระผู้ใดนะครับเพราะว่า ทุกคนนั้นก็มีศิษย์มีครูเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราเรียนรู้ไว้แล้วเราก็เก็บสะสมความรู้ต่อยอดไปเป็นของเราพี่น้องที่รักทุกท่าน นะครับ เอาละครับหลักการห้าข้อทบทวนอีกครั้งทบทวนอีกครั้งนะครับหนึ่งก็คือความเก่า หลักการข้อแรกคือความเก่าความเก่า ว่าทองแดงเก่าไหมเนื้อเงินเก่าไหมนะครับ โดยใช้เซนส์นะครับว่ามันเก่ามันซีดมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงไหมนะครับอันที่สองก็คือการพิจารณาขอบขอบครับขอบขอบนะฮะการพิจารณาขอบนะครับ ขอบต่างๆนะว่าเหรียญนี้สร้างด้วยขอบอะไรถ้าเหรียญนี้สร้างด้วยขอบกระบอกก็ต้องเป็นกระบอกการพิจารณากระบอกก็คือจะเรียบอย่างนี้พี่น้องครับเรียบอย่างนี้แล้วก็มีห่วงเชื่อมอันที่สามก็คือตั้งนะครับอ่าตั้งก็คือตั้งนี่ครับตัวอักขระต้องตั้งเก้าสิบองศากับพื้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดจากการปั๊มกระแทกตั้งครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าคมอันเดียวกันนะครับตั้งกับคมอันเดียวกันมันเกิดจากการปั๊มกระแทกลงมา ปั๊มกระแทกลงมานะฮะ อันที่สี่ตึงตึงก็คือพื้นเนี่ยพื้นนี่จะเรียบตึงเพราะว่าการปั๊มกระแทกนั่นเองส่วนที่เป็นพื้นนี่จะเรียบตึงหมดเลยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะทั้งด้านหน้าด้านหลังนะพี่น้องที่รักครับ ส่วนที่ห้าถึงจะเป็นตำหนิพิมพ์ทรงทีนี้ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมมีตำหนิพิมพ์ทรงอะไรบ้างที่ต่อยอดจากครูบาอาจารย์นะครับที่ต่อยอดจากครูบาอาจารย์ย้ำนะฮะว่าไม่มีไม่มีถูกตำหนินี้เราสามารถคิดเองก็ได้เราสามารถดูเองก็ได้นะครับต่อยอดจากครูบาอาจารย์เรามาดูครับสิ่งแรกที่จะให้พี่น้องดูก็คือใบหน้าของท่านเรามาดูกันครับ อ่าเราต้องจดจำใบหน้าของหลวงพ่อคงให้ได้เห็นไหมครับ ใบหน้าของท่านดวงตานั้นเหมือนมีชีวิตพี่น้องดูครับ ดวงตาเหมือนมีชีวิตเลยนะครับเหมือนมีชีวิตเลยนี่ครับต้องจดจำให้ได้นะครับต้องจดจำให้ได้ ถ้าผิดเพี้ยนจากนี้ก็คือไม่ใช่นะครับก็คือไม่ใช่ใบหน้านะครับต้องจดจำให้ได้โดยเฉพาะดวงตานี่นะครับ เป็นสิ่งที่ปลอมแปลงได้ยากที่สุดนะฮะปลอมแปลงได้ยากที่สุดนะฮะต้องจดจำเหมือนมีชีวิตนะครับดวงตาเหมือนมีชีวิตเลยนะครับอ่า <coughs> อาจารย์ครับบางท่านทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องดูขอบคือไม่ต้องดูขอบก็ได้ครับถ้าเราชำนาญแต่ว่าขอบเนี่ยจะทำให้เราแยกแยะได้ระดับหนึ่งสไตล์ของอาจารย์นันจะเป็นการศึกษาแบบองค์รวมถ้าเรารู้ว่าขอบอะไรมันก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นอ่าง่ายขึ้นนะครับอ่าดูหรือไม่ดูก็ได้ถ้าหากว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งๆเนี่ยท่านส่องแว่นเดียวส่องตรงไหนก็ได้ครับ ส่องตรงไหนก็ได้ครูบาอาจารย์ที่เก่งๆส่องแว่นเดียวจบเลยก็มีครับอ่านั่นคือปรมาจารย์จริงๆนะครับ อ่านะครับ <coughs> นะครับเนี่ยอันแรกก็คือดูหน้าตาท่าน หน้าเหมือนมีชีวิตเห็นไหมครับเหมือนมีชีวิตเลยดูดวงตานะครับเหมือนมีชีวิตเลยพี่น้องครับอ่านะครับอันที่สองครับเรามาดูครับเรามาดู <coughs> เรามาดูจุดนี้จุดนี้ที่อยากให้แบ่งปันพี่น้อง นี่ครับ ขอบบริเวณนี้จะซ้อนจะเป็นเป็นเป็นสามเส้นอ่ะพี่น้องครับขอบบริเวณนี้จะเป็นสามเส้นนี่ครับเป็นสามเส้นซ้อนเสมอเป็นสามเส้นซ้อนเสมอนะครับฝั่งนี้ นะครับเป็นสามเส้นซ้อนเสมอพี่น้องดูนะครับนี่ครับขอบบริเวณฝั่งนี้ ด้านหลังนะครับด้านหลังติดกับห่วงเนี่ยติดกับห่วงด้านขวานะครับจะเป็นขอบสามเส้นซ้อนเสมอพี่น้องครับเป็นขอบสามเส้นซ้อนเสมอนะครับนะ นี่ครับจุดต่อไปครับที่จะให้พี่น้องดูก็คือรอยแตกรานเล็กๆนะครับถ้าเราไม่สังเกตจะไม่เห็นรอยแตกรานนี่ครับ เส้นแตกรานเส้นนี้นะครับเส้นแตกรานเส้นนี้เห็นไหมครับนี่ฮะต้องตะแคงที่เห็นครับเส้นแตกรานนี่ครับ นี่ครับเส้นแตกราน นี่ครับอ่าขยายให้ดูก็ได้เดี๋ยวขยายแบบนี้แล้วชี้เห็นก่อนชี้ก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับพี่น้องครับเส้นแตกรานเส้นนี้เนี่ยหลวงพ่อคงจะมีนะครับนี่เส้นแตกรานนี่ครับ นี่ครับจะมีการแตกรานนะครับแตกรานแตกจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับแตกรานนะครับอ่าฝั่งนี้ก็จะมีแตกรานเส้นแตกรานนะครับเนี่ยเส้นแตกราน พลิ้วๆอย่างนี้นะครับเส้นแตกรานนะพี่น้องครับ <coughs> พระผ่านพิธีกับไม่ผ่านพิธีต่างกันไหมครับต่างครับถ้าไม่ผ่านพิธีก็คือไม่ปลุกเสกนะฮะไม่ถูกไม่ปลุกเสกพระสมัยก่อนเนี่ยถ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะถือเรื่องการปลุกเสกสำคัญมากนะครับนี่ฮะ เส้นแตกรานเห็นไหมครับพี่น้องครับเส้นริ้วแตกรานเห็นไหมครับนี่ครับจะมีรอยแตกรานอย่างนี้ครับนี่ฮะเส้นแตกรานสำคัญนะครับ เส้นแตกรานคืออะไรครับคือเส้นที่บล็อกแม่พิมพ์มันร้าวอ่ะมันร้าวหรือมันแตกรานมันจะทำให้โลหะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ อันนี้นอกเหนือจากที่เราได้เรียนจากครูบาอาจารย์ทั่วไปนะครับเอามาแบ่งปันเพิ่มเติมนะฮะเอามาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับเอามาแบ่งปันเพิ่มเติมเอามาแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับไอ้ส่วนที่ครูบาอาจารย์มีศึกษาอยู่แล้วก็โอเคนะก็โอเคนะฮะ แล้วห่วงนะครับ <coughs> ห่วงพี่น้องดูดีๆครับห่วงห่วงเนี่ยจะเป็นห่วงที่ ขนาดพอดีแล้วก็แล้วก็จะเป็นเหล็กกลมๆพอดีนะเห็นไหมนะครับเนี่ย จะเป็นเหล็กที่พอดีนะเราดูครับเนี่ยห่วงจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขอจับให้ชัดๆก่อน นี่ฮะ ขนาดจะพอดีเลย ขนาดจะเป็นอย่างนี้กลมบล็อกนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขอให้ชัดๆ นี่ครับ ขนาดจะกลมบล็อกอย่างนี้พอดีเลยข่วงเห็นไหมฮะ นี่ฮะขนาดจะกลมแบบนี้เลยขนาดกลมๆขนาดพอดีพอดีอะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับข่วงจะเป็นอย่างนี้เลยนี่ครับข่วงเชื่อมนะครับข่วงเชื่อมนะครับ ข่วงเชื่อมขนาดจะกลมบล็อกประมาณนี้กลมบล็อกพี่น้องดูนะครับ นี่ด้านหลัง นี่ฮะขนาดจะกลมบล็อกประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ฮะอ่านี่ครับห่วงเชื่อมนะ นี่ครับ นี่คือหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลักการห้าข้อทบทวนอีกครั้งไหมสำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับหลักการดูเหรียญนะครับห้าข้อของอาจารย์นันนำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับเพื่อให้ไปต่อยอดนะครับเพื่อให้ไปต่อยอดย้ำนะฮะเป็นข้อมูลพื้นฐานส่วนตัวส่วนตัวนะครับส่วนตัว <coughs> เพื่อให้ไปต่อยอดนะครับหนึ่งก็คือความเก่านะฮะหนึ่งเก่านะครับ เก่าโลหะเก่าสองขอบต้องรู้ว่าขอบอะไรครับ ต้องรู้ว่าขอบอะไรขอบเลื่อยขอบกระบอกอย่างนี้คือขอบกระบอกหรือขอบตัดนะฮะ อ่าถ้าขอบกระบอกนะฮะ การปลอมเหรียญมีกี่แบบโอ้เยอะมากครับเยอะมากสมัยก่อนแค่ฉีดสมัยก่อนหรือ แบบร้ายที่สุดก็คือเอาเอาบล็อกนะครับบล็อกที่ไม่ทำลายแล้วเอามาทำเนี่ยคือปลอมแบบเฉียบขาดมากนะครับปลอมทุกวันนี้บล็อกสามารถที่จะ เขาเรียกว่าถอดด้วยคอมพิวเตอร์ก็จะทำให้แบบโอ้โหการปลอมเนี่ย คือพูดง่ายๆแต่ว่าสิ่งที่ปลอมไม่ได้คือความเก่านะฮะอย่างเหรียญเหรียญเก่าเนี่ยมันปลอมความเก่ายากนะฮะปลอมยากนะฮะ ปลอมไม่ได้คือความเก่านะครับผม <coughs> นะฮะ อันหนึ่งเก่าสองขอบนะครับสองขอบนะพี่น้องครับสามตั้งสามตั้งเห็นไหมครับตั้งตั้งคืออักขระนะฮะ <coughs> เหรียญนี้มีราคาสิครับราคาโอ้ราคาหลายตังค์ครับหลายตังค์ครับพี่น้องครับ <coughs> ราคาหลายตังค์ถ้าอยู่ในมือเซียนก็เป็นล้านครับ <coughs> ปลอมอายุไม่ได้ถูกต้องเลยครับท่านท่านตรังนะครับ T R A N G ถูกต้องเลยครับปลอมอายุไม่ได้ขอบพระคุณมากครับถูกต้องถูกต้องชัดเจนเลย <laughs> ปลอมอายุไม่ได้ใช่ครับใช่เลยฮะพูดอีกก็ถูกอีกใช่เลยครับยกแบบกดร้อยไลค์ให้เลยครับถูกต้องครับปลอมอายุไม่ได้จริงๆครับปลอมอายุไม่ได้ถ้าเราดูอายุแบบ คาดคะเนอายุได้เนี่ยอายุแบบความเก่าได้เนี่ยเราก็สามารถมีชัยไปกว่าครึ่งพี่น้องที่รักครับ อ่าอันที่สี่คือตึงอันที่ห้าคือตำหนิพิมพ์ทรงนะครับอันนี้เป็นหลักการห้าข้อที่พี่น้องสามารถเอาไปใช้ได้นะครับในการพิจารณาเหรียญนะครับ อ่าหลวงพ่อคงนะครับหลวงพ่อคงนะเหรียญนี้นะ อ่ะมีคำถามไหมครับมีคำถามไหมอ่าบรรยายมาพอสมควรแล้วมีคำถามไหมเอ่ยนะพี่น้องครับ <coughs> มีคำถามไหม <coughs> มีคำถามไหมครับ มีคำถามเรียนเชิญถามครับผมเรียนเชิญถามครับอยู่ด้วยกันมีความสุขนะครับ ก็ ถือว่าแบ่งปันนะครับ อ่าถือว่าแบ่งปันกันนะครับช่องของอาจารย์นี่ก็แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งกาจอะไรนะครับแต่ว่าเป็นความรู้ที่ได้จากครูบาอาจารย์ที่เรียนรู้มาตลอดชีวิตตอนนี้อาจารย์นันอายุห้าสิบสามครับ อ่า มีเหรียญเล็กด้วยใช่ไหมครับเหรียญเล็กเหรียญเล็กอาจารย์ไม่แน่ใจนะแต่แต่รุ่นนี้โอเคตรงเนี้ยเหรียญเล็กอาจารย์ไม่แน่ใจครับผมต้องขออภัยด้วยครับ ตรงห่วงใช้อะไรเชื่อมครับห่วงบางทีก็ใช้แบบคล้ายๆแบบทองเหลืองคล้ายๆคล้ายๆเงินนะคล้ายๆเงินคล้ายๆทองเหลืองนะครับก็มีครับเชื่อมเงินเชื่อมทองเหลืองนะครับ อ่าตรงห่วงนะครับ <coughs> อ่า ถึงไหนแล้วครับ เมื่อกี้คุยถึงไหนแล้วคุยบอกว่าตอนนี้อายุอาจารย์อายุห้าสิบสามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ศึกษาพระเครื่องมา นานมากตลอดชีวิตนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ เมื่อก่อนเป็นวิทยากรนะฮะก็บรรยายไปทั่วประเทศนะครับแต่ว่าไม่ได้บรรยายเรื่องพระเครื่องนะครับบรรยายเรื่องอื่นนะครับ ก็มีโอกาสได้รู้จักครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับก็มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ได้ศึกษาพระเครื่องนะครับก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ อ่า เนื้อตะกั่วรองพิมพ์ก็มีนะครับถูกต้องครับผมถูกต้องเลยครับ เนื้อคือพระเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการสร้างการสร้างจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องครับเนื้อแรกสุดเนี่ยจะเป็นเนื้อสำหรับคนรวยหรือว่าคณะกรรมการหรืออะไรก็จะเป็นเนื้อทองคำเพื่อจะมีน้อยแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้โดนบันทึกเพราะว่าส่วนใหญ่คนมีตังก็เอาทองคำเอาอะไรมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะมีเนื้อทองคำแทบทุกเหรียญนะฮะแต่จะมีน้อยมากส่วนใหญ่จะไม่มีลงในหนังสือไม่มีอะไรหลังจากนั้นก็จะมาเป็นเนื้อเงินนะครับ อ่าเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วค่อยมาเป็นเนื้อทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นหลักการจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยที่ว่าไม่มีเนี่ยบางครั้งเรามาพิจารณาจริงๆแล้วทุกอย่างตำหนิพิมพ์ทรงได้หมดเลยเราก็ต้องยอมรับความจริงนะพี่น้องที่รักครับแล้วเปิดใจด้วยตรงนี้เปิดใจด้วย ไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่มีไม่อะไรต่างๆเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคงไม่ได้บันทึกนะครับบางอย่างก็ไม่ได้บันทึกไว้นะครับผม เราใช้องค์รวมในการพิจารณานะครับ <coughs> มีคำถามไหมครับผมมีคำถามไหม มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับอาจารย์นันก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับก็จะพยายามไลฟ์สดทุกๆวันนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจารย์มีหนังสือแนะนำสำหรับดูเหรียญไหมครับก็หนังสือ แนะนำให้เป็นเล่มใหญ่นะครับเล่มใหญ่ดีทุกเล่มนะครับเราต้องดูศึกษาทุกๆเล่มแล้วเอามาปฏิปต่อกันนะครับเวลาอาจารย์ศึกษานะครับหนังสือก็แทบจะเป็นตั้งเลยครับเพราะว่าอย่างเราศึกษาเหรียญเนี่ยเราก็ต้อง มีหนังสือเกี่ยวกับเหรียญทุกหนังสือในประเทศไทยที่เขียนเกี่ยวกับเหรียญเราต้องมี เพื่ออะไรครับถ้าเราศึกษาเล่มเดียวเราก็จะรู้แค่ แนวทางเดียวจากอาจารย์เดียวแต่ถ้าเราศึกษาทุกอาจารย์นะครับแล้วเน้นให้เป็นหนังสือเล่มที่เล่มหนาเล่มใหญ่เล่มแพง ยิ่งซื้อแพงเท่าไหร่คุณค่าก็มากเท่านั้นครับหนังสือเล่มถ้าเป็นเล่มถูกๆเล่มบางๆเล่มอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่คุณค่าน้อยนะครับแต่ว่าเนื้อหามจะน้อยการลงรายละเอียดจะน้อยเพราะฉะนั้น เน้นให้ถ้าเรากล้าลงทุนนะครับ ความรู้เนี่ยสามารถมาสร้างผลตำ ผลิดอกออกผลให้เราได้ในระยะยาวครับไม่มีอะไรแพงสำหรับความรู้นะครับ มีตำหนิด้านหลังเหรียญไหมครับอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วครับเมื่อกี้บอกไปแล้วจริงๆครูบาอาจารย์ก็มีอยู่แล้วแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจุดเพิ่มเติมนะจุดเพิ่มเติมเนี้ยจุดเพิ่มเติมจุดเพิ่มเติมนี่นะ นี่ครับจุดเพิ่มเติมนี่นะ เนี่ยจะมีลักษณะเนี่ยจะเป็น สามเส้นเส้นซ้อนสามเส้นฝั่งนี้นะครับเนี่ยเนี่ยจะเป็นเส้นซ้อนเนี่ยจะเป็นเส้นซ้อนสามเส้นฝั่งนี้นะ เนี่ยเส้นซ้อนสามเส้นและก็จะมีรอยร้าวนะครับรอยร้าวของปั๊มร้าวนะครับรอยร้าวฝั่งนี้นะครับรอยเส้นรอยร้าวนะครับเส้นรอยร้าวนะครับต้องตะแคงดูนะครับเส้นรอยร้าวนะครับประมาณนี้นะครับนี่ฮะนี่ฮะ นอกนั้นก็ที่ตามที่ครูบาอาจารย์มีไว้นะครับอ่าก็เนี่ยตำหนิตำหนิที่ทั่วๆไปเรารู้อยู่แล้วหาได้จากอินเทอร์เน็ตอันนี้คือแบ่งปันเพิ่มเติมแบ่งปันเพิ่มเติมนะฮะเพิ่มเติมให้พี่น้องให้พี่น้องได้ไปต่อยอดนะครับเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมไปอีกนะครับเพิ่มเติมไปนะครับ คุยถึงไหนแล้ว <coughs> คุยถึงว่านะครับ คุยถึงว่า เรื่องเหรียญนะครับแล้วก็เรื่องครูบาอาจารย์นะครับ แล้วการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้หนังสือนะครับการหนังสือการหนังสือ เรา <coughs> หนังสือก็เป็นอาจารย์เราอย่างหนึ่งนะครับอินเทอร์เน็ตก็เป็นอาจารย์อย่างหนึ่งนะครับ โซเชียลอาจารย์อย่างหนึ่งนะครับ เวทีประกวดพระก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวดสายสากลหรือสายอนุรักษ์ทุกอย่างดีหมดนะครับเรามองแง่ดีเราไปหยิบเอาแง่ดีนะครับเราหยิบเอาแง่ดีมาปฏิปต่อวันหนึ่งเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ท่าไม้ตายของเราเองพี่น้องครับท่าไม้ตายของเราเองนะครับ <coughs> ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆท่านที่กรุณาแชร์นะครับกรุณากดหัวใจให้นะครับเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ